When you get in harmony with the level of vibration and frequency you want to be on, you will begin to magnetize everything you desire. This is universal law, the law of vibration from Bob Proctor. นี่คือบทความของคุณ Bob Proctor ค่ะ เมื่อคุณสอดคล้องกับระดับการสั่นสะเทือนและความถี่ที่คุณต้องการ คุณจะเริ่มดึงดูดนะคะสิ่งที่คุณปรารถนา นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากฎสากลหรือกฎแห่งการสั่นสะเทือน และกฎนี้นะคะที่เรียกว่า law of vibration มันเป็นกฎพ่อกฎแม่ในการที่จะใช้นะคะสำหรับคู่กฎแรงดูดหรือควบคุมกฎแรงดูดอีกที ดังนั้นถ้าคุณจะใช้กฎแรงดูดให้ประสบความสำเร็จ คุณจะต้องมีแรงสั่นสะเทือนให้คู่ควรกับสิ่งที่คุณไปดึงมา จงใช้ความรู้สึก